นี่อุปกรณ์ก็ได้ทุกคนเลย มีจกหนึ่งดวงเนาะ ก็ถือว่าเงียบเงียบเลียวไปทางใดกะบ่มีอย่างมีแต่กะโหลงงัว <laughs> กินหญ้าอยู่แคมป์เรา นี่ ดินกระแคงเด้อพี่น้องเลย กับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ต่างประเทศทักทายสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่า YouTube ของแม่น้องมินตาคือเก่าคือเดิมเนาะพบพ่อกันมานี่อยู่ อ่าแคมปลาแคมเรา กับพอดีว่าออกมาทงหน้าแล้วก็ขึ้นมาสวน ขึ้นมาสวนแล้วก็สิมาเก็บไม้แล้วก็อันน่ะ เห็ดควายสวนมันคือเก่าทุกคนเลยก็เห็ดบ่แม่นว่าสิเห็ดมื้อหนึ่งมื้อเดียวเห็ดมื้อละเล็กละน้อยทุกคนเลยบางมื้อก็ได้ละ อ่าสี่ห้ากองแบบนี้หานะทุกคนเลย บางมื้อก็บ่ได้เนาะถ้าว่าบ่ได้ออกมา ก็เห็ดมานี่ก็โดนแล้วล่ะบ่ได้จ้างดอกเนาะเห็ดเหือแห้งเจ้าของเพราะว่า ถ้าว่าสิจ้างนี่ก็ต้องได้ใช้ทุนหลายแน่ก็เลยบ่ได้จ้างทุกคนเลย เห็ดไปเธอเล็กเธอหน่อยเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ แม่น้องมินตาก็ออกมาทงให้ทงนาเด้อเนาะกะ สีเป็นสีเงียบๆแน่ทุกคนเลยอยู่แคมป์ป่าแคมป์เราตอนนี้ก็ได้ แล้วก็ออกมากะออกมาคนเดียวมานี่นะพอดีว่าเมื่อเช้านี่มินตาก็พอเพิ่นน่ะออกมาเกลือไก่แล้วเมื่อเช้านี่ แม่น้องมินตาออกมาบ่ทันเพิ่นก็เลยบ่ได้ออกมา <laughs> รอบแรกน่ะออกมาคนเดียว ออกมาคนเดียวทุกคนเลยแต่ว่าหน้าของ อ่า แม่น้องมินตานี่ก็บ่ได้ไกลจากหมู่บ้านหรอกเนาะก็ประมาณหนึ่งกิโลนี่แหละทุกคนเลยก็บ่ได้ไกลเนาะก็พ่อไปพ่อมาอยู่ ก็ อ่ามื้อนี้ก็พอดีว่าบ่มีแดดมีหยังได้พี่น้องเลยก็คือคล้ายๆคือฝนสิตกเนาะมื้อเช้านี่ แต่ว่าอ่าบ่ตก แล้วก็สวยๆมากก็มีแดดแน่แต่ก็บ่แห้งมื้อนี้ค่ะพี่น้องเลย ก็พอดีงามเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็แม่น้องมินตาขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมถ้าหากว่าอันใดบ่สมมาพระควรกะกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเลย ปะ ไปติดตามรับชมภาพบรรยากาศน้ำกันทุกคนเลยแม่น้องมิตาก็สิไป อ่าเฮ็ด เก็บไม้หรือว่าอ่าเฮ็ดควาย <laughs> เฮ็ดควายมันก่อนพี่น้องเอ้ยคูนดินเนาะเกี่ยมเฮ็ดควายมันเนาะ ปะไปน้ำกัน อันนี้นะสิเป็นควายที่อะนะ ควายดินที่แม่น้องมินตาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิเป็น เป็นดินแบบนี้พี่น้องเลยส่วนหลายเนาะเป็นดินแข็งๆเลยได้บ่ฮู้ว่าสิเป็นจังใดปลูกก็ได้ อ่า และปกตินี่เขาเจ้าสิเฮ็ดนะนะเอารถ เอารถใหญ่เฮ็ดล่องยกล่องทุกคนเลยแต่ว่าแม่น้องมินตานี่เฮ็ดเป็นเอา เอาเสียมจกเสียมส่วนแล้วก็คูนคูนคูนเนาะคล้ายๆคือกันกับอะนะ น้องเตี้ยหั่นแหละน้องเตี้ยเพิ่นเฮ็ดแต่ว่าน้องเตี้ยเพิ่นบ่ได้ไถเนาะแม่น้องมินตาไปเยี่ยมน้องเตี้ยเมื่อก่อนน่ะอยู่หมู่บ้านธาตุน่ะทุกคนเลยน้องเตี้ยแล้วก็เฮ็ดแบบ เราขุดแล้วเรากวดดินเขาเลย แต่ว่า อ่าของแม่น้องมินตานี่ไถแล้วเนาะไถแล้วแต่ว่า อ่ายังบ่ได้ยกแต่ร่องทุกคนเลย อ่าเพิ่นไถให้แล้ว แต่ว่ามันเป็นประทงประเทงเนาะมันมีหากไม้ลายแม่น้องมินตาก็เลยเอา เสียมจกหรือว่าส่วนมากวดดินดินเข้ากัน แต่ว่าถ้าว่าตั้งใจเฮ็ดก็ง่ายอยู่พี่น้องเลย แต่กะมันก็บ่ได้คอยมีเวลาเนาะบ่ได้ตั้งใจเฮ็ด อ่ามีแต่มาเฮ็ดเมื่อเล็กเมื่อน้อยแบบนี้หันนะทุกคนเลยเฮ็ดเอาเมื่อ ละควยละใดเนาะแล้วก็ถือว่าได้หลายสมควรแล้วล่ะแม่น้องมินตาเฮ็ดนี่ก็ได้ เห็นเด้ทุกคนเลย <laughs> ก็สิประมาณนี้เนาะเฮ็ดเป็นควยเป็นควยแบบนี้ บ่ฮู้ว่าทางฝั่งไทยหรือว่าเขตอื่นเพิ่นก็เฮ็ดคือกันบ่หรือจังใดเนาะแบบนี้หันนะพี่น้องเลย ส่วนหลายแหละอ่าตามที่เห็นเนาะใน คลิปหรือว่าในช่อง YouTube หรือว่าในคลิปต่างๆน่ะเพิ่นยกล่องเอาส่วนหลายนะทุกคนเลย แต่ก็อันนี้นะถ้าว่าเพิ่นสิสิให้เพิ่นยกล่องให้แต่เพิ่นก็อยากได้ราคาสูงหั้นนะพี่น้อง พี่น้องมิตาก็เลยหยุดไว้เนาะก็เลยอยากลองเฮ็ดเบิ่งก่อนว่า อ่าผลผลิตเพิ่นสิออกมาดีบ่แบบนี้หั้นนะ ถ้าว่าสิไป ให้เพิ่นยกล่องให้อีกกะงบประมาณนี่กะมันก็หลายสมควรก็เลยบ่อยากกล้าเสี่ยงแน่ อ่าพี่น้องเอ้ย อ่าไปเมื่อวานนี่เนาะ แม่น้องมิตาก็ไปเยี่ยมครอบครัวของน้องจิมมี่เพิ่นก็เห็นทั้งแม่เพิ่นน่ะ แล้วก็เฝ้าทานเนาะเฝ้าทานแบบอ่าเอาโพดไม้อบ อบหรือว่าปงขังเทิงหั้นนะทุกคนเลย อ่าไปเห็นแล้วแล้วก็เอ่อคิดใส่เจ้าของก็เออเนาะ ก็ก็พอสู่ได้อยู่ทุกคนเลยถ้าว่าไผเคยผ่านจุดนี้เนาะแต่ถ้าว่าไผบ่เคยบ่เคยเห็นนี่ก็ถือว่าลำบากได้ แต่สำหรับแม่น้องมินตานี่ก็ ก็พอทนได้อยู่เนาะก็เคยผ่านแล้ว เพราะว่าแต่สมัยน้อยๆนี่ก็อ่า เคยไปอยู่น้ำอาก็อาพาเฮ็ดให้เฮ็ดสวนเนาะ อ่าอยู่ที่หมู่บ้านพ้นสิมหนละเพิ่นก็พาเฮ็ดให้เฮ็ดสวน อ่าอ่าเฮ็ดสวนยางพาราเนาะเฮ็ดสวนยางพาราแต่ว่าอยู่ในดงหามีป่าไม้หลายหลายทุกคนเลยแม่น้องมิตาเฮ็ดแต่ อ่าสมัยเฮียนอยู่ห้องม สี่ม ห้าม หกเนาะ อยู่มัธยมตอนนั้นไปเรียนอยู่ที่มศพลซิม อ่า ก็ได้แบบอะไร เก็บไม้เก็บอ่านะรั้วแบบนี้แหละเนาะมุกเบิก แล้วก็อ่าซับหุ่นซับหยางค่ะนะเฮาก็เคยผ่านจุดนี้มาแล้วแล้วก็เลย อ่ามาเอา อ่าวิถีชีวิตแบบว่าอ่าที่เคยเห็นนะมามามาเห็ดอยู่ใน จุดนี้พี่น้องเลยก็ถือว่าได้เนาะเพราะว่าเฮาเคยผ่านแล้วนะ แต่ว่าไปเบิ่งเห็น ไปเห็นทางครอบครัวของเอื้อยอุตสาเพิ่นเมื่อวานนี่เนาะแม่น้องจิมมี่เพิ่น เราก็ ถึงว่าเราสิบ่มีหัวหน้าครอบครัว แต่เราก็สามารถสู้นะพี่น้องเลยเนาะ สู้ก็ย้อนว่า เพื่อครอบครัวหรือว่าเพื่อลูกเนาะเฮาคิดใส่ลูก คือกันก็แม่น้องมินตาพี่น้องเลยคิดใส่ลูกแล้วก็มีรู้สึกว่ามีแรงผลักดัน <laughs> มีแรงผลักดันหรือว่าแบบให้เฮาแบบอยากเฮ็ดหั้นนะถ้าว่าเฮาเฮาบ่เฮ็ดบ่ฮู้ว่าอนาคต อ่าของลูกในวันข้างหน้าหรือว่ามื้อหน้าจักสิเป็นจังใดหั้นนะก็เลยอยาก อ่าลองลองเฮ็ดไว้เนาะเพื่อว่ามี มีผลผลิตออกมาดีกะ กะ กะดีใจแบบนี้หั้นนะพี่น้องเลยพอจะได้มีทุนมีฮ้อนไว้ให้ลูกเนาะ ก็ก็ลองสู่ลองเบิ่งก่อน แต่ว่าไม่นี่ อ่าลายอยู่แดนกลางนะทุกคนเลย แต่ว่าแม่เฒ่าแล้วออกมาเมื่อก่อนน่ะเราไปลักจูด <laughs> แดนกลางพูดเนาะ ใหม่จนเบิดเลยทุกคนเลย อ่าเพิ่นมาแล้วเพิ่นลักจูดไม้ อ่า ไปมอดน้ำกระบอกท่านใหม่จนเบิดเลย <laughs> แม่เฒ่าเพิ่นขึ้นมาเยี่ยมเมื่อก่อนนะส่วนหลายแล้วก็บ่ได้คอยขึ้นมาดอกเนาะเพราะว่าช่วงฤดูแล้งเนี่ยมันอากาศร้อนแห้งมีเมื่อนี้แหละทุกคนเลยดีคักขนาดเมื่อนี้กับเมื่อวานนี่เนาะเมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่กับเมื่อนี้อากาศดีคักหลาย บ่มีแดดแต่ว่าฮ้อนฮ้อนเด้อพี่น้องเลยเด้อเนาะ บ่มีแดดแต่ว่ามันฮ้อนเด้ออากาศนี่ อ่าต้นไม้กับบ่มีแบบว่าต้นใดที่แบบจะเอ็นหรือว่าไกวเลยเนาะเพราะว่า บ่มีลมทุกคนเลย รู้สึกว่าฮ้อนเด้อเนาะ บ่ฮู้ว่าเอ้าฝนหรือจังใด เขตอื่นที่ว่าฝนตกกับบ่ฮู้ทุกคนเลย แต่ว่าดินที่แม่น้องมินตาขุดนี่แข็งแข็งเด้อทุกคน มันเป็นดินแห่เนาะ นี่เป็นดินแห่ ถ้าว่าปลูกมันเป็นหัวเนี่ยก็ถือว่าป้าบุญหลายแล้วทุกคนเลย ปกตินี่เขาเจ้าเฮ็ด สวนมันนี่มีแต่ดินทรายเนาะดินทรายแบบ ดินทรายดงฮะนะ แต่ว่าอันนี้เป็นดินทรายดิน ดินทรายแกมดินแห่หรือว่าดินดาก เรืองแกมดินแห่ ก็ก็ อย่างยากอยู่ผลผลิตกับทุกคนในตามเบิงดิน นี่เลยเนาะ นี่อุปกรณ์ก็ได้ทุกคนเลย มีจกหนึ่งดวงเนาะ ก็ถือว่าเงียบเงียบเลียวไปทางใดกะบ่มีอย่างมีแต่กะโหลงงัว <laughs> กินหญ้าอยู่แคมป์เรา นี่ ดินกระแคงเด้อพี่น้องเลย นี่ ดินแข็ง ดินแข็ง ดินแข็งทุกคนเลย โอเค พี่น้องเลยตอนนี้ก็ เลิกจากหนาเวียกแล้วแม่น้องมินตากะสิได้กลับบ้านเนาะสิได้เมื่อเฮือน พี่น้องเลย ก็เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณอยู่ห้าโมงแล้วล่ะสี่โมงกว่าๆห้าโมงแล้วล่ะ สิได้กลับบ้านก่อนบัดนี้พี่น้องเลยเพราะว่ามันก็ค่ำมากแล้วก็เป็นตาย่านอยู่ได้เนาะตามแคมป่าแคมลาวนี่ก็ได้ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็แม่น้องมินตากะ อ่าขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเลยเนาะที่เข้ามาติดตามรับชม อ่าทางช่อง YouTube ของแม่น้องมินตาเนาะหลักกะ ที่สำคัญกับแม่น้องมินตาขอขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเลยเนาะ อ่าที่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งโฆษณาให้เนาะเพราะว่ารายได้ หลักๆจาก YouTube นี่กะแมนได้มาจากโฆษณาพี่น้องเลยจังใดกะแม่น้องมินตาขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้แม่น้องมินตาขออวยพรใช้ให้ทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเนาะ เอาไว้พบกันในอีกคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี